เมื่อต้นมะนาวภายในบ้านของเรานะครับ บ้าใบ แตกแต่ยอดอ่อน ไม่ติดดอกและออกผลเลยแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน และที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาต้นมะนาวบ้าใบ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ ต้นมะนาว เวลาเราปลูกภายในบ้านของเราแล้ว ไม่ค่อยติดดอกและออกผลเลย อาจจะเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ยขี้วัวมากเกินไปครับ ต้นมะนาวจึงบ้าใบ เพราะว่าได้รับสารไนโตรเจนมากเกินไปนั่นเองครับ เมื่อต้นมะนาวได้รับสารไนโตรเจนมากเกินไปนะครับ จะแตกยอดอ่อนไปเรื่อยๆ และไม่ค่อยติดดอกสักทีเลยครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพามาแก้ปัญหา โดยการใช้เปลือกไข่โรยไปรอบๆต้นนะครับ เพื่อแก้ปัญหาต้นมะนาวบ้าใบ เพราะว่าในเปลือกไข่จะมีสารแคลเซียมสูง โพแทสเซียม สารต่างๆ อีกจำนวนมาก ที่ช่วยกระตุ้นการออกดอกและติดผล และทำให้ผลไม่ร่วงหล่นด้วยครับ เราจะมีผลมะนาวเก็บกินได้ทั้งปีเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้เปลือกไข่บำรุงต้นมะนาว ให้ติดดอกและออกผลได้ทั้งปีเลยครับ วิธีการใช้เปลือกไข่บำรุงต้นมะนาวให้ติดดอกไวขึ้น ติดผลไวขึ้นและติดผลจำนวนมาก ผลไม่ร่วงหล่นนะครับ เราจะใช้เปลือกไข่เอามาทุบแบบนี้กันเลยครับ เมื่อเราทุบจนละเอียดพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ แค่นี้ก็พอนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาใช้เป็นผงชูรสโรยใส่ลงไปด้วยประมาณนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อทำให้ดอกไม่ร่วงหล่นด้วยครับ และผลไม่ร่วงหล่น ผลจะติดทนนานกับต้นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการคลุกเคล้าแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะนำไปโรยที่โคนต้นมะนาวกันครับ เมื่อเราได้สูตรเปลือกไข่นำมาบำรุงต้นมะนาวที่ไม่ติดดอกและออกผลนะครับ เราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะใช้สูตรเปลือกไข่ที่เราผสมด้วยผงชูรสนะครับนำมาบำรุงต้นมะนาวโดยการโรยไปที่โคนต้นมะนาวแบบนี้เลยครับ เมื่อเราโรยสูตรเปลือกไข่ไปที่โคนต้นมะนาวอีกไม่นานนะครับ ต้นมะนาวของเราที่ไม่ติดดอกและออกผลเลยนะครับ จะกลับมาติดดอกและออกผลอย่างไวเลยครับ เพราะว่าในเปลือกไข่นะครับ จะมีแคลเซียมสูงและธาตุต่างๆนะครับ ที่จำเป็นสำหรับต้นมะนาวในการเร่งดอกเร่งผลนะครับ และส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างคือผงชูรส ผงชูรสจะทำให้ต้นมะนาวนะครับ ที่ติดดอกและออกผลนะครับ ผลไม่ร่วงหล่นเลยครับ โรยไปแบบนี้เลยครับที่โคนต้นมะนาว ในการใช้สูตรเปลือกไข่นำมาบำรุงต้นมะนาวนะครับเราจะโรยซ้ำนะครับทุกๆสองเดือน โรยเข้าไปที่ต้นมะนาวแบบนี้เลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรนี้นะครับไปบำรุงต้นมะนาวภายในบ้านของเรานะครับและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและปุ๋ยสูตรเปลือกไข่แบบนี้นะครับยังใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นแม้กระทั่งดอกไม้ประดับก็ยังเร่งดอกได้ดีด้วยครับ ต้นมะนาวแตกแต่ยอดอ่อน ไม่ค่อยติดผลเลยครับ แต่เราแก้ปัญหาได้นะครับโดยการใช้เปลือกไข่ โรยไปแบบนี้ที่โคนต้นเลยครับ และโรยซ้ำทุกๆสองเดือนนะครับจะเร่งให้ต้นมะนาวติดดอกและออกผลไวขึ้นครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมสูตรในการบำรุงต้นมะนาวที่แตกแต่ยอดอ่อนแบบนี้นะครับเราแก้ปัญหาได้ด้วยเปลือกไข่เลยครับ